มาคนเดียวหรือเปล่า พี่สาวฟ้าขอชนแก้ว
พี่กี้นี่ได้เลยปะ
แบบนี้ก็ได้ครับ
อุ้ย
อยากได้นอกจากหล่อคือรวยทำงานแล้วก็เลี้ยง
เรียก ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วถ้าพี่กี้มีแฟนพี่กี้จะเรียกว่าอะไร
อ่าเรียกกี้ว่าอะไร
เออนางฟ้า
ขาหนีบก็ได้ค่ะพี่
อือหือ
หวานจัง
เห็นแล้วใจละลายอะไรหวานจ๊ะ
อยากรู้อ่ะ
อยากรู้เหรอ
เออ
มันต้องลองชิมนะ
เอากูมาทำไมเนี่ย
เห็นมาตลอดเลยอ่ะ
เอามาทำไมก่อน
อ่ะ
เพื่อนงอนเพื่อนงอน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการ มาร์กี้บิวตี้กูรู on Tour นะคะคลิปนี้นะคะไม่มีอะไรมากเลยแค่สนองนีสตัวเองเท่านั้นนะคะ
โอเคฮะ
อันนี้คือเรื่องจริง จากที่เราไปเข้าสารมานะคะ
ในวันนั้นนะคะนางก็ตกผู้มาได้หนึ่งคน
แล้ว เพราะอะไรคะ
เพราะว่าใช้เอ็มครีมค่ะ วันนี้ก็เลยนัดทานอาหารแล้วก็ดื่มน้ำกันเล็กน้อยนะคะ
เออ
พาเจมาสนองนี้แล้วก็สานสัมพันธ์ถามว่าผู้ชายคนนี้เป็น
ค่ะ
ว้าว
ใครทำไมถึงตกหลุมพรางได้ง่ายขนาดนั้น
อือหืออ่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่ออะไร
ครับผมสลินครับภานุพงศ์วราเอกสิริครับผมเป็นนักแสดงด้วยครับ
โอ้ย
หนุยว่าสิหล่อเด่นขนาดนั้นเลยอ่ะ
หล่อมากเลยอ่ะ อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
อืม ปีนี้สามสิบเก้าเต็มครับ
อืมยังรับงานอยู่ไหมถ้าแบบว่า
รับงานเอ็นเหรอ
ทุกอย่าง
<laughs> ก็ถ้ามีมาว่าจ้างก็ก็ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงก็รับครับผม
อืมงั้นจ้างงานเอ็นก่อนนะอย่างละโอ้ย พูดความในใจออกไปเฉยเลยอ่ะคำถามแรกเลยดีกว่า
โอเค
ครับ
พี่สลิมคะตอนนี้โสดอยู่ไหมเอาเรื่องจริง
ก็ถือถือว่าโสดฮะโสดโสด
อ๋อจริงเหรอ
ถือว่าโสดผู้ชายบอกถือว่าโสดแล้วคือถ้าฉับทำผัวกูก็ไม่รู้จะพูดไงอ่ะมึง
มากๆเลยใช่แต่ก็ ก็ถือว่าโสดนะไม่ก็ก็คือโสดนะฮะโสดไหมก็คือโสดครับผม
อ่ะ ก็คือโสดก็แค่นั่งกินน้ำแบบนี้แหละก็จะทำแบบนี้ทุกคนแค่นั้น
อ่ะ
ไม่มีคนคุยเหรอจริงๆ
สัมภาษณ์ผู้ชาย
คุยไหมเหรอก็ ก็มีประปราย
แล้วแบบว่าความรักครั้งเก่าเป็นยังไงบ้าง
ต้องต้องบอกว่าก่อนคือผมอ่ะเคยแต่งงาน
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่เคยแต่งงานครับผมแต่ก็
ค่ะ
ก็เลิกกันไปครับด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง
อ๋อ โอเคไม่เป็นไรค่ะมันเศร้า
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
เรื่องมันเศร้าเราไม่อยากรู้
อ่ะอยากรู้
ก็นั่นแหละฮะ
ว่าสเปคสาวเป็นยังไง
จริงๆแล้วน้องกี้เป็นคนน่ารักมากๆเลยนะ
ชอบผู้หญิงแบบไหนที่แบบว่าทำให้ทำให้ใจละลายเราใจละลายเลยอ่ะอืม
ก็เป็นแบบ
อืม
ที่ผ่านมา
นี้แหละ
ก็ชอบแบบว่าขาวๆคมๆก็ดีนะ
นี่
อ่ะ
แต่แต่
ดำ
ไป
แต่ก็หา
จบละ
กลับ
ยาก
จบละฟ้า
ขาวคม
ขาวๆกูกลับก่อนละ
<laughs> อ้าว จริงๆผมผมชอบหลายแนวนะ
อ่ะ
ผมไม่ได้ชอบว่าแบบว่าจะต้องแบบว่า
อืม
ขาวหมวยอย่างเดียวผมคือ
หลาย feel
ใช่ครับผมว่าผู้ชายเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องขาวหมวยอึ๋มไปตลอดมันไม่ใช่
อืมอย่างพี่กี้นี่ได้เลยปะ
แบบนี้ก็ได้ครับ
อุ้ย
อย่างนี้ก็ได้
ใช่
ถ้ามีแฟนข้างรักไหมพี่สลิป
ข้างรักหมายหมายถึงอะไรฮะ
แบบว่า
แบบจูจีไหมห่วงไหม
เออต้องอยู่กับแฟนตลอดเวลาไหมแบบ
ต้องตัวติดปะ
เออตัวติดไหม
แรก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 ๆครับ แรกๆพอให้เขาตายใจแล้วเราค่อยๆแบบว่าค่อยๆค่อยๆแบบว่า
เอา โปรโมชั่นเหรอหรือว่าไง
เออเป็นช่วงโปรเป็นช่วงโปรพอเราเริ่มไว้ใจกันแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มแบบเริ่มทำมาหากินแล้ว
อือหือ
อ่ะ
คือถ้าเราเอาเอาตัวไปติดกับเขาตลอดเวลาเนี่ยคือเราจะทำมาหากินค่อนข้างยากลำบาก ผมว่ามันจะอาจจะมีปัญหาได้
ก็คือถ้าอยากจะเป็นแฟนเขาอะช่วงโปรโมชั่นก็คือรีบ
อือหือ
ครับ
กอบโกยแต่ถ้าไม่โปรโมชั่นแล้วก็คือต้องปล่อยเขาไปเขาอยากทำอะไรก็คือให้เขาทำ
อื ม
คือถ้าถ้าช่วงที่คบกันช่วงที่แบบว่าช่วงแรกๆเอ่ออย่างช่วงอย่างที่บอกคือช่วงโปรโมชั่นเนี่ยถ้าเราอยู่ด้วยกันนานๆมันก็ดีแหละแต่ว่าคือแบบเหมือนถ้าอยู่ถ้าตัวติดกันตลอดเวลาเนี่ย
จู้จี้กัน
อืม
เออมันก็
ไปมันก็ไม่เป็นมันก็ไม่มีความเป็นตัวเองป่ะ
หนึ่ง ขาดความเป็นตัวเองใช่เออแล้วเขาก็ไม่ต้องทำอะไรเหรอใช่ไหม
อ่า อืม ไม่เขาก็จะไม่ทำอะไรอยู่แล้วค่ะเพราะว่าพอได้พี่แล้วก็คือตั้งไว้ว่า
เออ เอา
ให้พี่เลี้ยง
ถ้าอยากได้นอกจากหล่อคือรวย
ตายหา
รอเล่นรอเล่น
ทำงานแล้วก็เลี้ยง
แต่ถ้าพี่มีแฟนนะพี่เลี้ยงผู้ชายได้อุ้ย
พี่จะไปทำงานแล้วก็ให้ผู้ชายอยู่บ้านเพราะฉะนั้นผู้ชายก็จะไม่มีสิทธิ์ไปไหนอยู่แล้วคือพี่ก็ต้องไปทำงานกับเขา
ใช่ มันผิด อ๋อ
ตัวติดกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเลี้ยงไงอันนั้นเขาเป็นสายนั้น
อืมไม่แต่เราเราก็ติดกันตอนกลางคืนทุกวันได้ไง
พี่จะเอาเฉพาะตอนกลางคืนเลยเหรอกลางวันมันเปิดแอร์มันก็ฉ่ำนะ
ผมมันฉ่ำอะ
อ่ะแล้วผู้นิสัยที่ชอบเป็นยังไงบ้างแบบว่าผู้หญิง
ครับ ก็ชอบชอบคนที่เอาใจเราเก่งอะไรเงี้ย
อันนี้พี่ทำเสียงหล่อหรือเสียงพี่เป็นอย่างนี้
เสียงพี่
เออ
เสียงเสียงพี่เอง
มันหล่ออยู่ตลอดเวลาเลยกูฟังแล้วกูเครียดอ่ะเหมือนเสียงว่ามันทุ้มอยู่ตลอดเวลา
ลองให้พี่ทำทำเสียงทุ้มบ้างไหมอ๋อสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
อ่าอย่างเงี้ยคืออีก
เนี่ย
นี่คือเสียงพี่
เอฟ เอ็ม เก้าห้าบ้านกูสมัยก่อน
อ๋อ อ๋อ
ถ้า
จริงเหรอ
ถ้ามีแฟนเรียกแฟนว่าอะไร
อ่าฮะ เรียกแฟนก็
เฮ้ยเขาขนลุกแล้ว
ขนลุกเลยอ่ะ
ก็แอร์ลงขนาดนี้
แอร์มันตก <laughs> ถ้าเรียกแฟนก็เรียกชื่อ
อ่ะ เออ
บ้างแล้วก็แล้วแล้วแล้วแต่เขามากกว่าเขาเรียกเราแบบไหน
อืม
อืมแล้ว
อ่า
อืม
ถ้าพี่กี้มีแฟนพี่กี้จะเรียกว่าอะไร
เรียกกี้ว่าอะไร
เออเรียกว่า อะไรดีล่ะเรียกว่า นางฟ้านางฟ้า
ไม่เอาไม่ใช่ให้ที่แทนแบบที่แทนตัวกี้อะเหมือนเขาตัวเองเบบีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่รักอะไรเงี้ย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะที่รัก
ที่รัก ที่รักอะไรเงี้ย
แล้วพี่สลิมอ่ะเคยมีผลงานในวงการบันเทิงด้วยนะกี้ก็เป็น
ครับ
เอฟ ซี เป็นแฟนคลับอยู่
แรกๆตอนหนุ่มๆเลย
เออแล้วทำไมแบบเราเลิกทำไปอ่ะ
มันไม่เชิงว่าเลิกหรอกครับคือเราอายุมากขึ้นนะการว่าจ้างมันก็น้อยลงเป็นเรื่องธรรมดาแต่ตอนนี้ก็ยังมีผลงานเพิ่งจะทำเสร็จ
อ
มีแบบแอืบทำเพลงน่าจะปล่อยต้นเดือนหน้าเนี้ย
ม
อ๋อ
กันยาเนี่ยครับผม
โอเค
ใช่ครับ
กับค่ายไหนอะคะอันนี้
อันนี้ทำเองเลย
ทำเอง
ของผมเอง
อืม
เป็นค่ายของเพื่อนนะของเพื่อนผมเองซึ่ง เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนแล้วกัน
โอเค
ได้ก็รอติดตามผลงานของสลิมเนาะ
ติดตามผลงานพี่เขาด้วยนะคะ
ครับ
เออเอา
ขอหน่อยสิพี่ว่าพี่กี้ทำอะไรมาบ้าง
ทำเออทำ
พี่ลองเดาสิเอาเฉพาะหน้าตั้งแต่ตัดตัดคอขึ้นไปหิ้วหัวมาอย่างเดียวอ่ะ
ครับ มีตาไหมฮะตา
อ่ะ
ค่ะ
มีจมูก
ตา ค่ะ
ปากอาจจะฉีดฟิลเลอร์หรือเปล่าเนอะ
เออเหอะปากไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำหรออืม
อ้าวพลาดแล้ว
ใช่
พลาดละหนึ่งนี่ปากแท้ค่ะของจริง
ไม่เห็นเขามีลักยิ้มไงเราก็ไม่รู้ไง
อ๋อ
รักยิ้มธรรมชาติ
เอาธรรมชาติโอ้โหนี่เก๋เลย
แล้วกิมก็ธรรมชาติอีก
แล้วพี่สลิมอะคะพี่แพนจะทำอะไรบ้างไหม
ใช่
เอ่อทำให้หนุ่มแบบนี้ก็ดีแล้วครับ <laughs> ทำนอกจากหน้าแล้วก็คือ
ค่ะ ก็คือพี่เขาสงสัยว่าทำอะไรบ้างใช่ไหม
อ่ะ
ครับเปิดโชว์ได้ไหมครับ
อ๋อได้
แซวเล่นแซวเล่น
เอาเลยมาเอาเลยมา
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อ๋อ โอเค
อ่าฮะ
ก็ เดี๋ยวเรามารอติดตามว่าพี่กี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อจะยังคุยกับพี่สลิมต่อหรือเปล่านะพี่กี้ก็มาโชว์เรื่อยๆนะคะว่า
ครับ
เขาเจอกันหลังจากที่เจอกันวันนั้นก็มาเจอกันวันนี้ทานข้าวทานน้ำเรียบร้อยหลังจากนี้เขาจะไปทำอะไรกันมันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วก็ถ้าเขายังได้พูดคุยกันอยู่ก็อาจจะมีมาได้เห็นอยู่บ่อยๆแบบนี้นะคะ
ขอบคุณ เอ็น บี Cream ด้วยนะคะที่ทำให้กี้มั่นใจในการ ได้ผู้ชายคนนี้มานะคะ
อันนี้คือแบบว่าเออช่วยในเรื่องของจักแร้
ใช่ค่ะช่วย
ใช
โชว์ได้ไหมฮะโชว์
เรื่องขอ่งรักแร้ได้ค่ะได้ค่ะรักแร้ค่ะตัวนี้นะคะก็คืออย่างที่เราบอกว่ามันเคยมีปัญหามาก่อนคือไปเที่ยวมาแล้วแพ้ทรายไง
โชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหม อ่า ขาหนีบได้ไหมขาหนีบ
ขาหนีบก็ได้ค่ะพี่ อ๋ออ๋อไม่ได้เหรอโทษโทษค่ะ
ครับผมครับ
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีผลงานอยู่ตอนนี้เป็นซิงเกิลใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยฮะซึ่งจะโปรโมทเดือนเดือนกันยา
ลองเกริ่นๆสักท่อนได้ไหมคะ
เออ
อะไรก็ได้อยากฟังเสียง
ถ้า ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมร้องผมร้องเพลงเอ่อชื่อว่าเพลงไม่ได้หลายใจ เธอไม่ได้หลายใจใช่ไหมเธอ
อ๋อ
เธอเธอก็รู้ดี คนเรามีหัวใจหนึ่งหัวใจแค่เท่านั้นเองใจเธอมี
อืมทำไมกลิ่นตัวหอมจังเลยอ่ะ
นี่ไงคะ พอใช้ เอ็น บี Cream ค่ะ
อ๋อเหรอ
ระงับกลิ่นได้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า เอ็น บี Cream นะคะจะช่วยในเรื่องของรอยดำรอยด้านหนังไก่แตกลายแล้วก็กลิ่นตัวแรงด้วยค่ะใครที่มีปัญหาอยู่นะคะคนท้องคนอิสลามใช้ได้ค่ะได้รับการตรวจสอบและไม่มีสารอันตรายแน่นอนค่ะ
อืม
นอกจากจะขาวแล้วก็
ใช
หนัง่ไก่ด้วยนะไม่มีหนังไก่ด้วยนะก็คือระงับกลิ่นตัวได้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
ขอบคุณ เอ็น บี Cream นะคะที่ทำให้เราได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ในการสนองนีสตัวเองของกี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามคลิปของ มาร์กี้บิวตี้กูรู นะคะกด Subscribe กดติดตามข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามฟ้าด้วยแล้วก็ผลงานพี่สลิมด้วยนะคะ
ครับผมยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
มีเพียงแค่ฉันที่ยืนและจมอยู่กับความรักที่คิดไปเอง จมอยู่กับเรื่องดีๆเล็กน้อยที่เขาเคยทำอยากกลับไปเหมือนเดิมไม่เข็ดและไม่จำก่อนอดีตเอาไว้ไม่ยอมปล่อยทำไมฉันเป็นคนแบบนี้